บริษัทแน็ก ชาลียกเลิกงานไลฟ์ขายสินค้าหลังดราม่ากับนักแสดงต่างชาติ บริษัท ชาลี ปอทเจส กรุ๊ปได้ออกมาประกาศยกเลิกงานไลฟ์ขายสินค้าในวันที่ 7 พฤศจิกายน 2567 รวมถึงงานอื่นๆ ทุกงานจนกว่าสถานการณ์จะปกติ โดยในจดหมายแจ้งเหตุผลว่าในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาเกิดกระแสดราม่าระหว่างคุณชาลี ปอทเจส กับนักแสดงต่างชาติ ท่านหนึ่ง ซึ่งอาจจะมีผลกระทบในระยะสั้นต่อภาพลักษณ์ของนักแสดง ทางบริษัทมีความมั่นใจในข้อมูลที่มีมาตลอด และอาจจะมีการออกมาชี้แจงข้อมูลต่างๆ แต่ไม่ต้องการให้เหตุการณ์ดังกล่าวส่งผลกระทบต่อแบรนด์สินค้าของลูกค้า จึงตัดสินใจยกเลิกงานทั้งหมด ประเด็นดราม่าระหว่างแน็ก ชาลีกับนักแสดงต่างชาติ ดราม่าระหว่างแน็ก ชาลีกับนักแสดงต่างชาติ ท่านหนึ่งเกิดขึ้นจากการที่แน็กได้โพสต์ข้อความบนโซเชียลมีเดีย โดยมีการกล่าวถึงนักแสดงต่างชาติท่านนี้ในเชิงลบ ซึ่งทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก นักแสดงต่างชาตินี้ได้ออกมาตอบโต้ผ่านโซเชียลมีเดียเช่นกัน โดยระบุว่าแน็กได้ทำการล่วงละเมิดและไม่เคารพต่อเธอ จากนั้นก็มีการแชร์ข้อความและภาพถ่ายต่างๆที่เกี่ยวข้องกับดราม่าดังกล่าว จนกลายเป็นประเด็นร้อนในโลกออนไลน์ มุมมองของชาวเน็ตเกี่ยวกับดราม่านี้ มุมมองของชาวเน็ตส่วนใหญ่เห็นว่าการกระทำของแน็กนั้นไม่เหมาะสม และแสดงถึงการไม่เคารพต่อต่างชาติ บางคนมองว่าแน็กอาจจะตั้งใจสร้างกระแสเพื่อให้ตัวเองเป็นที่รู้จัก แต่ผลที่ตามมาคือการทำลายภาพลักษณ์ของตัวเองและแบรนด์สินค้า มุมมองของชาวเน็ตบางส่วนก็มองว่าดราม่านี้เป็นเพียงการสร้างกระแสของทั้งสองฝ่าย เพื่อเรียกร้องความสนใจจากสาธารณชน โดยหวังว่าจะได้ผลประโยชน์ทางธุรกิจจากกระแสดังกล่าว สรุป เหตุการณ์ดราม่าระหว่างแน็ก ชาลีกับนักแสดงต่างชาติ ท่านหนึ่งได้ส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์ของทั้งสองฝ่าย และทำให้บริษัท ชาลี ปอทเจส กรุ๊ปต้องยกเลิกงานไลฟ์ขายสินค้าและงานอื่นๆ โดยหวังว่าจะลดผลกระทบต่อแบรนด์สินค้าของลูกค้า อย่างไรก็ตามดราม่านี้ยังคงเป็นที่ถกเถียงกันในสังคม และมุมมองของชาวเน็ตต่อเรื่องนี้ก็มีความหลากหลาย